สภาพ
ใช้พลังเยอะ
ไม่ให้อินเท่าไหร่
ไม่ tie-in
เมื่อวานเขาเปิดตัวกันไง
อ่าใช่ใช่ใช่แล้วเราก็
เราก็เลยจะมา react
เอออันนี้เป็น
การเปิดตัวนั้น
React after ดูคอนเสิร์ตนะจ๊ะ
เออ
แต่ว่าก่อนดูอ่ะ เราต้องทำพิธีชาบูหัวหน้าด้อมก่อนนะ
<laughs> ใช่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 
ไปตามดูใน story หรือว่าใน ไอ จี เราแล้วเนาะเราไปเจอหัวหน้าด้อมมา
ใช่หัวหน้าด้อม หัวเลยใหญ่อะ
เออหัวหน้าใหญ่
ชงเก่งมาก นี่เราซื้อสีนี้มา
เราใส่เสื้อหัวหน้าด้อมรีวิว ไม่ใช่รีวิวอะไรนะ react
บันนี่แก๊ง
เฮ้ยมันมีสองด้านเหรอ แต่ว่าเสื้อเขาปิด เขาปิดไอ้นี่นะปิดไอ้นี่แล้วอะ
ปิดไปแล้วเหรอ
ปิดขายแล้ว ก็คือวันนี้ตอนเที่ยงคืนซึ่งกว่าคลิปนี้จะออกอะมันก็คือเลยไปละ
น่าจะเลยไปแล้วแหละ
คือลายน่ารักมากเลยเนาะจริงๆสวยทุกสีนะใส่เลย
อ๋อ สีผมไม่เหมือนกัน หมายถึงสีผมไอ
เอาเหรอ
ตัวเนี้ยมันไม่เหมือนกันนี่ไง
เออว่าอันนี้สีเหลืองอันนี้สีน้ำตาล
อ๋อ
โอ้ยมีความใส่ใจรายละเอียด
ลุงนี้เอาสีม่วง
ลูกนี้ซื้อทุกสี
ก็ไม่ไหวอ่ะ
ก็ตอนซื้อบอลก็บอกว่าให้ซื้อทุกสีเว้ยสีม่วงข้างเหลืองสกินขาวนะคะไป
ขายเก่งมาก
เราก็ช่วยเขาขายนะ
คือตอนแรกไม่ได้กะว่าจะไปซื้อเสื้อบอลนะ เอาจริง
แต่บอลน่ะเดินมาค่ะเอ้ยบอลน่ะ
แต่บอล แต่โดนบอลขายตรงไง
เออ เออวะ
A few moments later.
อ่ะมา
โอเคทำการ อะไรนะ
ทำการสั่งคายนา
สายใครนะหัวหน้าด้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดู เอ็ม วี เปิดตัวได้ยังเอ้ยเปิดตัว
เปิดตัวได้แล้วแหละพรุ่งนี้
เป็นคำถามเป็นคำถาม เปิดตัวกันแล้วเราดูเลยนะ อันนี้ไม่ดังไม่เราพูดดังปะ คือเราชอบเล็บผู้ชายเล็บเจลอะ
เนอะ ผู้ชายเล็บเจลคือดีอ่ะ
แกว่ามีคนเข็นอยู่หลังรถปะ
มี
โอ้ย
แล้วกูยิ้มทำไมก่อน
เขาไม่ได้มองเรา ดูดีเนาะ
ชอบคนขายลูกโป่งอ่ะ ได้ปะ คือหญิงกับวอปล่อยเขาคู่กันไปเถอะ เอ๊ะ
คือเนี่ยดูกี่รอบฉากเนี้ย โอ้ my god
คือเดี๋ยวนะขอหยุดแป๊บนึง คือช็อตเมื่อกี้ ถ้าไม่ใช่คนหน้าดีจริงๆอ่ะมึงไม่สามารถนอนถ่ายแล้วยังดูดีได้อ่ะ เพราะพวกเราอ่ะเคยถ่าย เอ็ม วี เว้ยเคยถ่ายรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือไอการนอนแบบเนี้ย
มันจะแบบ มันจะอย่างเงี้ย
หน้ามันจะแบบหน้ามันบ่ได้อ่ะบางทีอ่ะ
เขาเปิดตัวกันแล้ว
ก็ตามนั้นอะ
วอคือแบบสวยอะ ไม่รู้ใช้คำไหน
เนอะ
เป็นเป็นคนสวยที่กล้ามใหญ่
ไม่วอเป็นคนที่ครบเครื่องเว้ยครบเครื่องคือจะหล่อก็ได้สวยก็ได้น่ารักก็ได้เท่ก็ได้
ครั้งแรกที่ดูตำรวจนี่คือ
กูรู้เลยว่าเป็นใครอะ
<laughs> ตำรวจนี่น่ารักมาก
ตำรวจเหมือนมาริโอเหมือนกันเนาะ บึ้ง
สงสารอะนี่นี่มาแล้ว
นี่ คนถ่ายลูกโป่งหัวหน้าด้อม
คน
หัวหน้าคะคนนี้มันร้ายค่ะ
หัวหน้า ฉากเนี้ย โอ้ย ถึงกับแคปอะเราอะ น่ารักเนอะ โอ้โหอันเนี้ย
นี่ฉันเต้นเป็นแล้วนิดหน่อย
เราแบบเขาคิดได้ไงว่าต้องให้วอยืนกับรถสีแดงอะซื้อรถสีแดงเลย
มันคือ มึงก็เรียนทฤษฎีสีมาไหมฮะสมัยเรียนนะ มันเป็นคู่สีที่อยู่ด้วยกันแล้วโอเค
ไม่จริงเป็นหญินยืนก็ได้ทำไมเป็นวอยืนไง
มันเป็นแม่สีไงดูดิ
ไม่ทำไมต้องเป็นวอโอ้โห
โอ้โหจับมือกันเถอะ สองคนนี้มันเป็นใครอ่ะ
จริงๆ
กูสงสัยเหมือนกันนะมันคือ
ไม่รู้เหมือนกัน
Easter egg ปะ ที่มันบอกอ่ะ
ย้อนไปดูไหม
เดี๋ยวดูอันนี้จบก่อน Easter egg ปะวะ ใช่ไหมเพราะว่ามันเอาจริงๆมันไม่มีใครสามารถเข้ามาในตอนถ่าย เอ็ม วี ได้ มันตั้งใจใส่
ใช่ คือทำไมต้องพิมพ์ <laughs> เราเรายังไม่กล้าส่งแกเลย
อะไรลอง
ไม่อ่ะ ไม่ได้ เมื่อกี้คือวอหยิน
ไม่ใช่มันคือหยิ่นวอร์แหละ ผู้ชายก็ซบได้ผัวขี้อ้อนไง ใช้คำว่าผัว
ไอฉากที่เขายืนพิงรถแล้วแบบเปิดตัวได้ยังอ่ะ เขาคุยกันนั่นแหละ จริงๆมันคือภาพความจริงที่เขาตัดมาใส่ใน เอ็ม วี
อืม
ฮ่า
เขียนจากเรื่องจริง
เป็นไปแล้วจ้า เปิดตัวไปแล้ว
อ่ะ
อ่ะพอจบ
จบ สัตว์สัตว์สัตว์
ไม่ใช่ YouTube Premium รู้เลย
อ่ะย้อนไปดูไอ้นั่นนี้ Easter egg อ่ะกูว่าใช่
เออ โอ้ฉากเมื่อกี้อะ move on ไม่ได้ มาดูจอใหญ่ไหม ตอนจับมืออะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหยุดดิอ๋อแต่เขาเป็นชายหญิงนะ
มันคือใครวะ ไม่ใช่หรอมั้ง เอ็กต้าหรอ
แล้วทำไมต้องมีอ่ะ
ก็ใช่ไงแล้วทำไมต้องมีอ่ะ
ตามทฤษฎีของคนที่ทำงานด้านนี้
Easter egg แหละแต่กูไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
แต่แต่ถ้าไม่ใช่ Easter egg นะแต่มันเป็นชายหญิงไง
ไม่แต่ เอ็ม วี เนี้ยไม่ได้ใช้เอ็กต้าอื่นในฉากเลยนะหมายถึงช็อตอื่นหรืออะไรอื่นนะมันคือคนที่มีบทบาทใน
อืม
เอ็ม วี เนี้ย
พี่ฝนกับ <laughs> ใครหรือเปล่า
ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะแต่แต่แต่ถ้าไม่ได้เป็น Easter egg อ่ะ มันอาจจะเป็นแบบคือสองคนเนี้ยที่เดินสวนกับหยิ่นวอร์อ่ะเขาคบกันแล้ว แล้วเหมือนสองคนเนี้ยมันยังไม่ได้ คบกันหรือเปล่าแล้วก็เลยมองว่าแบบ
หรอ
หรือว่ามันไม่มีวะเราคิดมากกันไปเองปะ
มึงตีความลึกไปปะเนี่ย
ไหนดูดิ สองคนเขาจับมือกันปะ
เขาจับมือกันปะ จับ
จับไงแต่สองคนนี้มันยังไม่ได้จับไงแต่เขาหันกลับไปมองนะ
อ๋อ อ่า
เนี่ยเราก็คิดกันเยอะไปทุกคนไม่มีอะไรหรอก
แต่กูว่านั้นแหละเป็นสิ่งที่เขาน่าจะซ่อนไว้อะ
ฉากนี้ดีเนาะ ฉากเนี้ย
เออ
หรือมันคือความในสื่อเว้ยสองคนนั้นอะแทนสองคนนี้แกลองดูสีชุดที่เขาใส่ดิกลับไปดูใหม่ดิ
ไม่ใช่มันคนละสี
อ๋อมันเป็นฟ้า มันเป็นฟ้าแดง ใครวะ โอ้ยฉากเนี้ยเราชอบฉากนี้มากเลย
A few moments later.
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
ใครบอกว่ามี Easter egg วะ สักรายการหนึ่งอะใช่ไหม
อืมใช่ หรือมันหลอกเราวะว่ามี
แต่ทำไมสองคนนั้นต้องมีด้วยอะทำไมไม่เป็น
ก็ใช่ไง
ทำไมไม่เป็นพร้อมมาร์คเดินด้วยกันอะ
ทำไมไม่เป็นเออ จริง ไม่รู้เหมือนกันละ
อาจจะไม่มีอะไรก็ได้แต่คือเขา
ฉันไม่ได้วิเคราะห์เก่งขนาดนั้น
ไม่หรอกเขาเปิดตัวแล้ว
เอาเป็นว่าเขาเปิดตัวแหละ
จากคอนเสิร์ตวันนี้
คนบ้าอะไรจะมาร้องเพลงนั้นมันคือเพลงงานแต่ง ในคอนอะ มันคือเพลงที่แบบว่า ถ้าถ้าเป็นงานไทยอ่ะมันคืองานกลางคืนเว้ยกาล่าแล้วบ่าวสาวอ่ะเดินเข้ามาแล้วก็เปิดเพลงนั้นเพื่อมาตัดเค้ก
เปิดเพลงนั้น
หรือถ้าเป็น
ทำไมต้องยิ้ม
<laughs> มึงจะกิ่มทำไมเนี่ย หรือถ้าเป็น เออเป็นฝรั่งอ่ะ
อืมมันเป็นผู้ชายร้องเหรอเดินมาหาเจ้าสาวปะหรือเป็นฉากที่ผู้หญิง
ผู้หญิงเดินก็มันก็คือฉากส่งตัวไง
ก็คือพ่อจูงเจ้าสาวเข้าโบสถ์
เออ
<laughs> เข้าใจว่าอะไรวะควง
พาพา
แต่วันนี้ช็อตที่ขึ้นมาร้องด้วยกันแบบตายไปเลย
ดีเนาะ ใครไม่ไปโคตรพลาดอะบอกเลย
ใช่
เออ
ข้างหน้าทุกคนไปให้ได้
รู้สึกเสียดายอะถูกต้องแล้วแหละ <laughs> โคตรเลวเลย
ก็เลยได้มาดูคลิปเราไงใครที่ไม่ได้ไปก็มาฝากใครที่ดูก็
จริงๆแล้วเป็นคนอย่างนี้เนื้อแท้
ดูอีกทีนึง <laughs> โอเคอันนี้ก็ประมาณนี้ react จริงๆดูเอาจริงนะดูอีกกี่รอบ react แม่งก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับ มันมี react ได้ตลอดเวลาสำหรับสองคนนี้ ไปพอแล้ว
ดีว่ะ
ตัดไงวะเนี่ย
ไม่รู้อะ ง่วงอะตอนเนี้ย
ไปบ๊ายบายทุกคนเสื้อสวยมากชาบูหัวหน้าด้อม
อะไรนะยีนวอชอบกันต่างหาก ถูกแล้วแหละ